กฎแอนิเมชันข้อที่ 10 Exaggeration หรือที่แปลว่า over เกินจริงนะคะ กฎข้อนี้ก็พูดถึงว่าท่าทางของการ์ตูนนะคะ เราควรจะวาดให้มัน over เกินจริงเป็น1 step นะคะ เพื่อให้ได้อรรถรสในการรับชม คือดูแล้วสนุก คนดูเข้าใจท่าทางชัดเจนว่าตัวละครกำลังทำอะไรนะคะ ด้วยอารมณ์ความรู้สึกแบบไหนนะคะ นักวาดของดิสนีย์นะคะ ในช่วงเริ่มแรกก็มักจะสับสน เวลาวอลต์ดิสนีย์บอกว่าให้พวกเขาวาดให้ดูสมจริง มากกว่านี้นะคะ ซึ่ง พอเขาวาดให้มันดูสมจริงนะคะ ก็คือวาดมิกกี้เมาส์วาดหนูก็คือวาดให้เหมือนหนูจริงๆเนี่ยกลับโดนวอลต์ดิสนีย์บอกว่า มันยังไม่ โอเวอร์พอนะคะยังไม่มันดูเหมือนจริงเกินไปคนวาดก็งงสินะคะ แต่ ในความหมายของวอลต์ดิสนีย์เนี่ยการวาดให้สมจริงนะคะ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องวาดให้เหมือนของจริงนะคะ แต่หมายถึงว่าวาดให้ action เนี่ยให้ชัดเจน แล้วก็ดูแล้วเหมือน ตัวละคร นั้นๆเนี่ยน่าจะทำท่าทางแบบนั้นด้วยอารมณ์ความรู้สึก แบบนั้นนะคะ อย่างเช่น ถ้าตัวละคร อย่างเช่น มิกกี้เมาส์อย่างเงี้ยนะคะ ทำท่าขับเรือยืนเฉยๆเนี่ยมันอาจจะแบบ ไม่ exaggerate ไม่ over เกินพอนะคะมันอาจจะดูธรรมดาไปแล้วก็ไม่รู้ว่าขับเรือด้วยอารมณ์ไหนเงี้ยก็ยืน ด้วยท่าทางที่มันแบบ joy ๆให้เห็นชัดๆไปว่าขับเรือด้วยอารมณ์ที่แบบ joy ๆนะอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าถ้าตัวละครเศร้านะคะเราก็ต้องวาดให้เศร้าสุดๆดีใจก็ต้องวาดให้ดีใจสุดๆกลัว ก็ต้อง กลัวสุดๆนะคะเพี้ยนก็ต้องเพี้ยนแบบหลุดโลกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น exaggeration เนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องวาดท่าทางให้มันประหลาดประหลาดนะคะแต่หมายถึงว่าวาดท่าทางให้มัน ชัดเจนสื่อถึงอารมณ์ได้อย่างชัดเจนเพื่ออรรถรสในการรับชมนะคะ แล้วก็ในท่าทางที่มันอาจจะดูแล้วเหมือนโอเวอร์เกินจริงอยู่แล้ว อย่างเช่น action ที่เอากระทะตีหัวคนอื่นอย่างเงี้ยในความเป็นจริงก็คงจะไม่ใช่ action ที่แบบ คนทั่วไปทำกันนะคะแต่ว่าพอมันเป็นการ์ตูนคือมันก็เวอร์มันก็แบบ อะไรล่ะเวอร์อยู่แล้วมันไม่ใช่ action ที่แบบคนทั่วๆไปจะทำอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นพวกตลกหรืออะไรนะคะแต่ว่าพอเป็นการ์ตูนแล้วเนี่ยก็ต้องให้มันเวอร์เข้าไปอีกนะคะก็กระโดดฟาดตัวลอยอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อให้ได้อรรถรสนะคะก็จะเห็นว่าที่เพิ่ม exaggeration มาเนี่ยก็จะดูสนุกขึ้นนะคะ ทั้งนี้ก็เพราะว่า ภาพเคลื่อนไหวนะคะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องวาดให้เวอร์เวอร์เล่นใหญ่เข้าไว้นะคะ เพราะว่า เวลาภาพเคลื่อนไหวมันจะเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็วนะคะ ถ้า action ไม่ใหญ่พอเนี่ยคนดูอาจจะเห็นไม่ชัดไม่ทันสังเกตว่าตัวละครกำลังทำอะไรอยู่นะคะ ในการวาดเฟรมที่เป็นภาพแบบเกินจริงนะคะ ถ้านำมา break down ดูแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่า เฟรมที่มันท่าเวอร์เวอร์เนี่ยอาจจะมีอยู่แค่ 1-2 เฟรมเท่านั้นนะคะ พอ action มันเร็วมากเนี่ยคนดูอาจจะดูไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นเราถ้าอยากจะให้คนเห็นชัดๆ ก็อาจจะต้องวาดเฟรมเพิ่มนะคะ ไม่วาดเฟรมเพิ่มก็วาดให้มันเวอร์เข้าไปอีกนะคะ อย่างเช่น action ตีลูกเบสบอลนะคะ ก็สามารถใส่ exaggeration ทำท่าทางยกขานะคะง้างเต็มที่ ก็จะดู action มันดู สนุกมีชีวิตชีวามากขึ้นนั่นเอง กฎข้อ 11 Solid Drawing นะคะ กฎนี้ จะพูดถึงว่าในการวาดตัว character เนี่ยควรจะคำนึงถึง ใน 3 สิ่งนี้ก็คือ รูปร่างหรือว่า volume นะคะ น้ำหนักหรือว่า weight แล้วก็ความสมดุลหรือว่า balance นะคะ ในการที่เราสามารถจะวาดตัวละคร ให้ได้ดูให้เห็นรอบด้านนี่จะทำให้การ animate ทำได้ง่ายขึ้นนะคะ ตัวอย่างเช่นเวลาการวาดเส้นตรงบนรูปทรงกลมนะคะ เส้นของเรา ก็ควรจะวาดโค้งไปตามผิวทรงกลมด้วย เพื่อจะสื่อว่ารูปนี้มันเป็นทรงกลมนะ ไม่ได้เป็นแบบวงกลมแบบแบนๆนะคะ ถ้าเราวาดเป็นเส้นตรง ตรงธรรมดาเนี่ย มันก็จะทำให้รู้สึกว่า วัตถุนี้มันแบนเป็น2มิตินะคะ หรืออย่างเวลาวาดกล่องนะคะ ก็อย่าวาดให้มันเป็นเส้นขนานกันแบบนี้นะคะ ควรจะลากเส้นเข้าหากันที่จุดรวมสายตานะคะ เพื่อสร้าง perspective นะคะ จะทำให้ภาพออกมาดูสมจริงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในการร่างตัวละครเนี่ยปกติเราก็จะขึ้นต้นด้วยรูปทรง3มิติพื้นฐานใช่ไหมคะ เช่น รูปทรงกลมนะคะ รูปทรง ลูกบาศก์สี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยทรงกระบอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แทนที่จะก็คือขึ้นต้นด้วยรูปทรงที่มันเป็น3มิตินะคะ แทนที่จะขึ้นต้น ด้วยเป็นรูป2มิตินะคะ จะทำให้ตัวละครเนี่ยดูมีมิติมากกว่ามีความลึกนะคะ เป็น3มิติ แล้วก็ อีกวิธีหนึ่งก็คือการวาดเส้น perspective บนพื้นนะคะ เพื่อไว้ใช้กำหนดขนาดของตัวละครตามระยะใกล้ไกลนะคะ จะได้ทราบว่าเมื่อไหร่ควรจะวาดวัตถุให้มีขนาดใหญ่เล็กแค่ไหนนะคะ แล้วก็เมื่อถึงขั้นตอนการตัดเส้นนะคะ ควรจะเพิ่มให้มีการซ้อนทับของวัตถุหรือว่า overlap นะคะ กันในจุดที่เหมาะสม เพื่อแสดงให้เห็นถึง ว่าอะไรอยู่ข้างหน้าอะไรอยู่ข้างหลังนะคะ จะทำให้ภาพดูมีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงการวาดด้วยเส้นตรงที่ขนานกันนะคะ เพราะจะทำให้ภาพดูแบนนะคะ ควรจะวาด จับคู่เส้นตรงกับเส้นโค้งนะคะ หรือว่าใช้เป็นเส้นโค้งคู่กันจะทำให้ภาพเนี่ยดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูมีการเคลื่อนไหวนะคะ หรือว่ามี กฎข้อที่ 12 Appeal นะคะ หรือว่าเสน่ห์ ตัวการ์ตูนที่เราวาดเนี่ยควรจะมีเสน่ห์ที่ทำให้คนดูจดจำนะคะ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวเอกเท่านั้นนะคะ เราก็รวมถึงตัวละครอื่นๆทุกตัวนะคะ ซึ่งเสน่ห์นี่ไม่ได้หมายความว่าต้องหน้าตาดีนะคะ แต่หมายถึงว่าควรจะว่าให้มีความน่าสนใจนะคะ ถึงแม้จะว่าจะเป็นตัวร้ายก็ตามนะคะ ก็สามารถที่จะมีเสน่ห์ได้นะคะ แต่สิ่งที่ยากก็คือ คนแต่ละคนก็มีความชอบนะคะ แต่ไม่เหมือนกันนะคะ สิ่งที่บอกว่าเป็นเสน่ห์เนี่ย แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็มีมาตรฐานตัวเองว่าเสน่ห์ตรงไหน แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ก็คือควรจะว่าให้มันเป็นแบบ Dynamic Design นะคะ ก็คือออกแบบตัวละครให้ดูมีชีวิตชีวานะคะ ดูไม่แข็งทื่อนะคะ ก็จะสามารถเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวละครได้เยอะแล้วนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ ใช้รูปร่างที่หลากหลายในการออกแบบนะคะ แทนที่จะให้ตัวละครมีรูปร่างเหมือนกันสูงเท่าๆกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็เปลี่ยนเป็นให้เป็นรูปร่างที่หลากหลายนะคะ แล้วก็ลองเล่นกับสัดส่วนของตัวละครดูนะคะ อย่างเช่นวาดให้บางส่วนตัวละครนี้มีขนาดใหญ่กว่าปกตินะคะ แล้วก็อาจจะลดขนาดส่วนที่ไม่สำคัญลงนะคะ ไปเพิ่มจุดเด่น เพิ่มขนาดให้กับจุดเด่นนะคะ แล้วก็หาจุดที่เป็นจุดเด่นของแต่ละตัวละครแล้วก็นำมาขยายนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือ keep it simple นะคะ ก็คืออย่าใส่รายละเอียดให้มากจนเกินไปนะคะ เพราะรายละเอียดที่มากจนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ดูรก แล้วก็ ยากต่อการแอนิเมตด้วย เพราะว่าเรา ต้องวาด หลายเฟรมนะคะ กว่าจะได้ภาพแอนิเมชันขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นว่าภาพทางขวานี้มันเหมาะกับการแอนิเมตมากกว่านะคะ เพราะว่าตัวละคร รายละเอียดไม่เยอะเกินไปนะคะ แล้วก็ควรจะเลือกเฉพาะรายละเอียดที่สำคัญสำคัญเก็บไว้ เพราะว่าเราต้องวาดซ้ำเยอะมากๆนะคะ อย่างเช่นตัวละครนี้เราก็อาจจะแบบวาดให้มันดูมี feeling มากขึ้น หรือว่าตัวละครที่เป็น หุ่นยนต์นะคะ อันนี้เขาก็จะมีรายละเอียดเยอะเกินไปนะคะ ก็ลองเลือกมาเฉพาะบางส่วนแล้วก็ตัดส่วนที่เหลือออกนะคะ เปลี่ยนรูปร่างใหม่แล้วทำให้ตัวละครดูเท่ขึ้น นักตกปลานะคะ แล้วก็เปลี่ยนสัดส่วนสมัย เน้นรูปร่างให้ดูผอมเก้งก้างแล้วก็นำมาใช้เป็นจุดเด่นนะคะ นี่ก็จบลงไปแล้วสำหรับกฎแอนิเมชันนะคะ ทั้ง 12 ข้อนะคะ ก็ลองเอาไปใช้ดูก็จะทำให้การ animate ของเราเนี่ย ดูดีขึ้น มีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ